สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่องทีมตัวเต็งของศึกเคมปาจิกันนะ เพราะว่าช่องเราไม่ค่อยได้ทำคลิปของศึกเคมปาจิสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำศึกเคมปาจิแล้วกันนะ ถือว่าเป็นการ ดูตัวละครของตัวเต็งๆแล้วก็ส่องตัวละครของผู้เล่นอื่นๆนะว่าเขาใช้เป็นตัวอะไรยังไงกันนั่นกัน <laughs> อะไรยังไงกันบ้างนะโอเคก็ก่อนจะชมคลิปนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ด้วยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมโอเคมาวันนี้เดี๋ยวเรามาทำการส่องกันก่อนเอาจริงศึกเคมปาจิอันเนี้ยรอบนี้มันเป็นศึกที่ต้องใช้ตัวละครหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดซึ่งไอตอนรอบ อ่ารอบรอบก่อนนั้นเนี่ยเออที่มันเป็นหนึ่งหนึ่งเจอกันอ่ะผมน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะก็คือผมชนะไปเก้าครั้งแต่ว่าไม่มีรูปให้ดูนะเพราะว่าเราไม่ได้แคปไว้โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ทีมตัวเต็งกันเดี๋ยวเราจะดูเป็นคู่ล่าสุดนะที่ที่แข่งไปตอนช่วงประมาณหกโมงเย็นที่ผ่านมานี่จะเป็นอ่าคู่นี้นี่ของแต่ละ มันมีอยู่ทั้งหมดแปดสายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากสายแรกเลยก็คือจะเป็นคุณ ไม่รู้อ่านชื่อไม่ถูกนะก็น่าจะเป็น มิติกเหรอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเท่าไหร่โอเคมาเริ่มจากฝั่งทางซ้ายก่อน จะเจอกับเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟเก้านี่จะเป็นคุณชื่อเนี้ยไม่รู้อ่านว่าอะไรแล้วก็เจอกับคนนี้มาสามทีมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะดุขนาดไหนเอาจริงตัวละครหลักๆอ่ะก็น่าจะใช้กันเป็นตัว ใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะเอาจริงมันจะใช้เป็นตัวไม่ไม่กี่อันอ่ะส่วนมากจะใช้เป็นตัว meta กันนะเนลคริสต์มาสเนมฮาโลวีน อ่าอิโนเอะเนลมาฮอลโล ซันนุมมุงเอสึอะไรประมาณเนี้ยส่วนมากที่เขาจะใช้กันเป็นหลักๆนะ ก็ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่หรืออะไรก็สามารถปั้นตัวละครพวกนี้ที่แบบเป็นตัวระดับ meta god tier อะไรพวกเนี้ยสามารถปั้นได้อย่างเนลมาเนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่ปั้นแล้วค่อนข้างคุ้มมากใช้ได้ยาวแบบยาวสุดๆเลยนะตั้งแต่มันเข้ามาถ้าจำไม่ผิดเนลมาน่าจะเข้ามาเดี๋ยวขอเปิดดู เอ่อดูดูดูก่อนว่ามันเข้ามาตั้งแต่ตอนประมาณวันที่เท่าไหร่นะ จนตอนนี้มาแบบเกมครบหนึ่งปีแล้วของเซิร์ฟเราอะเนลมามันเข้ามาตั้งแต่ตอนประมาณสักไม่ถึงสี่เดือนแรกประมาณสามเดือนครึ่งเนลมาเข้ามาประมาณสามเดือนครึ่งหลังจากเซิร์ฟเปิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟผมเนี่ยเปิดมาประมาณปีกว่าๆละ ก็ก็ยังใช้ได้อยู่จนถึงปัจจุบันนะถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ได้ยาวแบบยาวมากๆนะเป็นปีอ่ะ คือแบบคุ้มจัดๆเลย อ่าอันนี้ก็ดูจากสภาพแล้วฝั่งขวาน่าจะชนะนะ สำหรับตัวแรกนะ เพราะเนลนี่แบบว่าแรงมาก จบไปหนึ่งตัวอันนี้เจอกับโยริจิเอาจริงโยริจิผมอยากทำมาไว้ลงกิจกรรมอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่ายังปั้นไม่สุดก็เลยไม่ได้เอาลงมาเนี่ยถ้าใครแบบปั้นโยริจิสุดเนี่ยแล้วมาเจอกิจกรรมหนึ่งหนึ่งเนี่ย มาถึงปุ๊บเปิดเตะก่อนถ้าแบบดวงดีๆหน่อยเตะสี่ครั้งอย่างเงี้ย เก็บคิวได้แบบสบายๆมากอ่ะโอ้โหนี่โดนคืนเข้าไปสตันด้วยตายปะเนี่ย เอาตายเลยทีนี้ โอเค อันนี้เจอเนมฮาโลวีน อ่า คู่นี้ฝั่งซ้ายชนะด้วยเนมฮาโลวีนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แปลว่าเนมตัวเดียวสามารถเก็บได้สามตัวละครด้วยกันนะ ปั๊บ เนี่ย โอ้โห อันนี้ stun ยังรอดอยู่ฮะ เฮ้ย ทำไมเนวม้าฝั่งขวามันเอาเรื่องจังวะ อ่า ดูกัน ปั๊บ ก็ให้ เอ่อ ถ้าจะให้ดูทุกคู่ก็คงจะยากนะ เดี๋ยวเลือกเลือกให้ดูบางคู่แล้วกัน อ๋อ เมื่อกี้โดนเป็นโกลาหลนะเลยชนะได้ โอเค แล้วก็ยิงแตงโมมา สภาพ อ่า เนมฮาโลวีนนี้น่าจะแพ้มากนะ แต่ว่า แต่ว่าก็ยังชนะได้นะ เพราะมันมีตาย อ่า มี น่าจะเป็น buff อ่า เขาเรียกอะไรนะ ตาย กันตาย เออ แล้วก็มีเด้งเลือดด้วยนิดหน่อย มันเลยรอดมาได้นะ มาก็ให้ อ่า ตีเข้าไป บล็อกเข้าไป เห็นไหม เด้งเลือดมาหน่อยหนึ่งแสนหนึ่ง แต่ฝั่งขวาตีรวมดี ตีรวมก็แสนหนึ่งอยู่นะ อันนี้เด้งไปอีกแสนเจ็ด damage อาจจะขาดไปหน่อยนึงแล้วมั้ง โอ้ อันนี้เด้งแบบเยอะจัด นะ เอาเรื่องอยู่นะ มา ปั๊บเข้าให้ ให้ดูทุกคู่น่าจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวเลือกเลือกให้ดูเป็นบางคู่แล้วกัน โอเค ไปได้ดูว่าโซของแต่ละคนเขาใส่อะไรกันบ้าง เพราะแต่ละคนก็น่าจะใส่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวนี้นี่ขอกดข้ามไปแล้วกันนะ โอเค อันนี้ฝั่งซ้ายเป็นคนชนะก็รู้อยู่ละ มาเดี๋ยวเราดูโซกันก่อนแล้วกันนะ อ่ะ คนนี้เผื่อใครจะลอกเลียนแบบได้ อ่ะ นี่คือคนแรกเลย คนแรกนี่จะเป็นอย่างนี้ อ่า เนลคริสต์มาสจะใส่เป็นโซแมวกับโซอุคิรากิก็สามารถใส่ได้นะ เอาจริงโซแมวเนี่ยเป็นโซที่พื้นฐานที่สุดของตัวละครสายแท้งเลย ถ้าใครไม่มีโซอีเวนต์ไม่มีอะไรเนี่ย และอยากให้ตัวแท้งเนี่ยก็นึกถึงโซแมวเข้าไว้นะ เป็นโซที่ดีมาก เพิ่ม เอช พี เป็นเพิ่ม เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับอัตราลด damage ขึ้นอีก เนี่ย ห้าดาวตรงสายลดไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โคตรดี ส่วนนี้เป็นยูริจิก็ใส่เป็นโซคิ ส่วนมากจะใส่เป็นโซคิกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใส่เป็นอะไรนะ ไอเซนก็ได้ แล้วก็ฮาริเบลก็ได้นะ อันนี้เอ่ออุนคิวร่านี่เขาเล่นเป็นสาย อ่า สายบล็อก ซึ่งเอาส่วนตัวแล้วนะ ผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ตัวละครที่จะเล่นสายบล็อกได้อะผมแนะนำให้เป็นตัวละครสายป้องกัน เพราะว่าเวลาเราอัพอุปกรณ์วิญญาณอ่ะ มันจะได้เป็นทางด้านของ เอ่อ เกี่ยวกับบล็อก damage เอ้ย บล็อกเขาเรียกอะไรนะ อ่า อัตราบล็อกหรือว่า บล็อก damage อะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้นะ แต่ว่านั่นแหละ เอาเป็นว่าสายบล็อกอ่ะ ควรจะเป็นสายป้องกันที่เล่น ส่วนถ้าเป็นตัวละครแท้งสายทักษะก็เล่นเป็นสายลด damage ไป แล้วก็นี่จะเป็นฮอลโลจิโกจะใส่เป็นโซทำลายนะ ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน เอาจริงๆโซอันหลังเนี่ย ผมแนะนำเลยนะฮอลโลจิโกใส่เป็นอิชิดะ เพราะว่าอิชิดะ อ่า โซอิชิดะทำให้การตีปกติแรงขึ้น แล้วฮอลโลอิจิโกเวลาลงกิจกรรมหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย มันมีสถานะ อ่า สถานะสถานะดวลตัดสินเออทำให้การตีปกติแรงขึ้นถ้ามีศัตรูน้อยน้อยน้อยจำนวนรวมกับโซอิชิดะเข้าไปอีกมันจะตีแรงมากๆแล้วก็ซันหนุ่มก็อันนี้เขาใส่เป็นโซทำร้ายกับโซ เอ่อไอเนี่ยมันชื่ออะไรโทชิโร่ก็ไม่ถึงกับดีมากเท่าไหร่ก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อย combo ได้อีกครั้งหนึ่งน่าจะตีธรรมดาได้อีกครั้งหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิด นี่อิโนเอะอิโนเอะเนี่ยเล่นสายบล็อกได้นะจริงๆนี่ โซก็จะใส่เป็นโซประมาณนี้พลังก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านกว่าๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูกับคนทางขวาบ้างเดี๋ยวมาวิเคราะห์นะว่าใครจะชนะ คนทางขวาเนี่ยอ่ะซันหนุ่มจะใส่เป็นทำร้ายกับอิชิดะแล้วก็เอออันนี้ไอเซนไอเซนดักแด้ใส่หกดาวเลยนะก็เล่นเป็นสาย เรียกว่าสายอะไรวะเนี่ย อันนี้มันได้ลูกเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เอ่อเวลาใช้ ulti มีโอกาสฟื้นเลือดโอเคอะไรก็เนวใส่เป็นฮาริเบลโอเค โอ้เจ็ดดาวเฮ้ยคนนี้เอาเรื่องอยู่นะเจ็ดดาวเยอะอยู่นะเนี่ยใส่เป็นโซนี้โซมองกระจ่างนะเจาะเกาะเข้าไป แล้วก็นี่ตัวละครประมาณนี้เอาจริงคู่เนี่ยอันนี้โยริจิแค่สามดาวอยู่เอาจริงคู่เนี่ยผมว่าฝั่งขวาน่าจะชนะนะอันนี้ฝั่งขวาน่าจะชนะโอเคเดี๋ยวเรามาอันนี้คงจะให้ดูดูทุกคู่ไม่ได้เดี๋ยวจะวิเคราะห์แต่ละตัวแต่ละคนละกันนะ ก็น่าจะเป็นแนวทางให้ ให้สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเอ่อผู้เล่นเก่าๆที่แบบอยากรู้ว่าโซใส่เป็นอะไรนะเราสามารถมาเรียนรู้ได้จากศึกเคมปาจิหรืออะไรพวกนี้ได้แล้วก็มันจะมีแทงเดิมพันด้วยว่าใครชนะก็แทงประมาณหก หกหมื่นทองถ้าชนะได้กี่ได้สองเท่าแทงหกหมื่นทองถ้าชนะก็ได้แสนสองก็ถือว่าไม่ไม่มากไม่น้อยก็กลางๆแล้วกันนะถือว่าพอพอเล่นมันๆได้โอเคมา ต่อไปนี่จะเป็นตัวละครของผมนะก็ ตอนนี้เราตีมาจนถึง เขาเรียกอะไรนะรองชนะเลิศเอาจริงๆกิจกรรมวันนี้ผมจะไม่ค่อยเข้ามาดูเท่าไหร่ผมเซตตัวยังไงก็คือเซตอย่างนั้นเลยบางคนที่แบบแทงผมเยอะๆเงี้ยแล้วแพ้เนี่ยก็เนี่ยแหละตามนี้เลยก็คือผมไม่ได้ไม่ไม่ค่อยเข้ามากิจกรรมวันนี้เท่าไหร่นะโอเคก็ มาตัวละครฮอลโลอิจิโกะนี่ผมใส่เป็นโซคิกับโซอิชิดะอย่างที่บอกไปว่าตีปกติแรงมากๆส่วนเอ่อมุง ไม่ใช่มุงเงสึซันหนุ่มปกติแล้วซันหนุ่มผมมาโซสองอันเนี้ยผมจะใส่ให้กับมุงเงสึก็คือมุงเงสึจะใส่เป็นโซแคนดี้กับโซฮาริเบลแล้วก็สองอันเนี้ยจะใส่ให้กับซันหนุ่มแทนเพราะว่าผมผมว่ามุงเงสึมันเก่งกว่า นั่นแหละประมาณนั้นโอเคเนี่ยโซก็จะใส่เป็นประมาณนี้ แล้วก็เหตุผลที่ใส่อันนี้ให้เนียวก็เป็นการ boost damage ตอน arena หกหกนั่นแหละแล้วก็ต่อไปจะเป็นอ่าเบียคุยะจะใส่เป็นประมาณนี้อ่ะดูเอาละกัน นี่ประมาณนี้ อิโนเอะจะเอาเป็นสายบล็อกแล้วก็ที่เหลือเป็นสายลด damage มาเดี๋ยวเราดูคู่ของผมแล้วกันนะว่าจะ work หรือเปล่าโอเคนี้ชนะไปสามคู่ติดมาลองดูกัน เพราะนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเหมือนกันนะของตัวเองเนี่ย อ่าอันนี้ความเร็วผมมากกว่าประมาณ ห้าพัน นะ โอเคฮอลโลยิงเข้าไป มาพอให้ไม่ติดคีขนาดใส่โซคีนะไม่ติด นี่นี่มีดวลตัดสิน จำไม่ได้ว่ามันต้องติด skill ย่อยก่อนหรือว่ามันจาก passive ไม่รู้นะที่มีผลดวลตัดสินเนี่ย โอเคฟันมันจะมีขึ้นว่าดวลตัดสินอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ตีปกติไม่ติดอันนี้ติด skill ย่อยมีดวลตัดสินอยู่ โอเคอันนี้ ซัดเข้ามาทีนึง มาบ ไม่ติดคี ยังถือว่าเบาๆอยู่ โอเคมา ยิงคืนไปดอกนี้ครับ ปั๊บเข้าให้ไม่ติดคีเฮ้ยทำไม ulti มันไม่ติดคีเลยฮัลโหลทั้งที่ใส่โซคีเนี่ย โอเคเออเนี่ยไม่ติด skill ย่อยไม่มีผลดวลตัดสินต้องติด skill ย่อยถึงจะมีดวลตัดสินอ่ะเมื่อกี้ skill ย่อยติดดวลตัดสินโอเคถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือแพ้ใช่ไหม แพ้ตัวนี้เราไปชนะโอ้ยป่าแรงจัดเลย <laughs> เออซันอ่าซันหนุ่มมันก็มีผลดวลตัดสินนี่หว่า ulti มันมีดวลตัดสินนะแล้วก็เมื่อกี้มันติดดอกคีเข้าไปเรื่อยเลยแพ้โอเคอันนี้ปาดเข้าไป โอเคคู่แรกก็ชิวๆไป แล้วเราดูกันเป็นทีมที่สองนะท่านไอเซนเราจะได้พังงาดด้วยนะถึงจะอัพยังไม่สุดเท่าไหร่ก็เถอะ อันนี้ตัวแรกจะเป็นเบียร์คุยะนะเจอกันเนล เอาจริงผมชอบตัวละครสายมังกรตรงที่ว่ามันสามารถใช้ ulti ได้ตั้งแต่ turn แรกอันนี้แหละคือข้อดีที่ผมชอบ โอเค ulti ไปเสร็จปุ๊บตีปกติอัตราฟื้นฟู fury แล้วก็ stack ตอนนี้อยู่ที่ห้า stack นะอย่างรวดเร็วมาก โอ้โหโดน stun ตายไปเนี่ย นั่นไงโดน stun ทีนี่ไปไม่เป็นเลยไม่แปลว่าท่านผู้นำเราเก็บสามเลยนี่หว่านี่ตีปกติเข้าไป โอเคมา อ๋อนี่มันเก็บ stack กันต่อได้เลยนะ ป๊าบเข้าให้เก้าแสนแล้วก็ฟันปกติเอาตายเข้าไปหนึ่งที ฟันไม่ติด skill ย่อยเลยฮะ เออได้เห็น ulti รอบที่สองอยู่ ไอเซนตีปกติมาสามทีไม่ติด skill ย่อยเลย โอเค stack น่าจะเต็มละ ปั๊บมาอันนี้คือ ulti รอบที่สองนะ ปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไปติดคี โป้งเก้าแสนกว่า ฟันฟันโอเคก็ท่านผู้นำเก็บไปสามตัวนะถือว่าคุ้มๆแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอปั้นโยริจิอ่าแล้วก็ปลุกตื่นอาวุธแล้วก็มาลงกิจกรรมเนี่ยจะชิลมากโอเคต่อไปจะเป็นคู่ที่สามอันนี้เนมฮาโลวีนนะเก็บไปได้สามตัวเลยนะ เอาจริงๆผมว่าเซตตัวละครเนี่ยเนมฮาโลวีนอ่าเนลคริสต์มาสอิโนเอะเนี่ยสามตัวเนี่ยลงกิจกรรมหนึ่งหนึ่งอ่ะผมว่ามันขี้โกงมากมันมีเด้งเลือดหมดเลยไงแล้วเสร็จปุ๊บพอเรายื้อได้เรื่อยๆเนี่ยผมไม่ค่อยผมไม่ชัวร์นะว่ามันอ่ามันนับจากอะไรเพราะมันมีอยู่สัปดาห์หนึ่งที่ผมกดเข้ามาดู ก็คือผม อ่าตัวสุดท้ายคู่สุดท้ายเลยอ่ะของมันเป็นอิโนเอะเหลือตัวเดียวแล้วผมมาทีมเหลือประมาณ สองสามตัวแล้วผมตีมันไม่ตายแล้วนี่ turn มันหมดก่อนผมก็แพ้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันวัดจากอะไรผมเลยมาทำเป็นสามตัวละครนี้บ้างนะ เพราะมันมีโอกาสชนะเยอะมากนะไอ้สามตัวละครเนี่ย ถึงจะตีไม่ชนะแต่ว่ามันยื้อได้จนจบ turn อ่ะ แล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยนะว่ามันวัดจากอะไรอาจจะวัดจากเลือดนะถ้าแบบจบ turn สิบ turn เสร็จปุ๊บเลือดใครเยอะกว่าคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะไปน่าจะเป็นประมาณนั้น ตีเข้าไป แล้วก็เนมฮาโลวีนเนี่ยปลุกตื่น damage ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะ ไอ้ damage จากระเบิดอะถือว่าแรงอยู่ ครับอันนี้ตีไปแสนเจ็ดเดี๋ยวรอดูจากระเบิดบ้าง นะจากระเบิดเมื่อกี้แรงนะ เมื่อกี้มันขึ้นห้าแสนอะ ไม่แน่ใจว่ามันรวมกับตีปกติหรือเปล่าไงสามแสน ulti ของมันอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดแต่ว่าระเบิดทีละสามแสน แรงกว่า ulti ประมาณเท่าตัว อ่ะเดี๋ยวดูกันรอบนี้ เดี๋ยวต้องรอสังเกตดู อ่านี่สองแสนเดี๋ยวรอจบ turn เบียคุยะ เอ้ยไม่ใช่นี่สี่แสนห้า สี่แสนห้าเมื่อกี้เรา ulti แค่สองแสนนะระเบิดทีละสี่แสนห้าเยอะกว่าแบบเท่าตัว เฮ้ยถือว่าแรงคุ้มมากอะดูดิ ชนะแบบเลือดแทบไม่กระดิกเลย อ่า ต่อไป ตูมเขาให้แสนแปด ปั๊บเห็นไหมขึ้นสี่แสนห้าติดไอ้นี่อีกอ่ากระหนอีก อ่ะระเบิดอีกรอบตายโคตรแรงเอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ จัดเลยใครใครใครยังไม่มีเนี่ยจัดได้เลยนะนี่โซใส่เป็นโซเท่านี้เลยเอาจริงโซอันหลังเนี่ยหนึ่งหนึ่งแทบไม่มีผลเลยนะเพราะมันต้องตีสามครั้งในรอบนั้นในรอบที่โจมตีทั่วไปเนี่ยในรอบที่โจมตีทั่วไปฝ่ายตนทุกการโจมตีสามครั้งถึงจะอ่าได้ เอช พี ตาม Attack แต่ว่าด้วยการที่มันลงเป็นแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นแล้วโซเนี้ยก็มีผลแค่เพิ่มเลือดเฉยๆหลักๆเลยจะเป็นโซอ่าโซแมวที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นเพิ่ม เอช พี กับเพิ่มอัตราลด damage ส่วนถ้าใครมีโซนี้นี่โซผู้ชี้นำผมว่ามันค่อนข้างดีมาก มาถึงปุ๊บคือเพิ่ม เอช พี แล้วก็เพิ่มอัตราลด damage เลย อ่าอัตราลด damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกเพิ่มอัตราลด damage อีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบโคตรดีแล้วก็อิโนเอะใส่เป็นสายบล็อกนะประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวเราดูคู่ท้าชิงของผมบ้างของอีกมันอีกชั่วโมงกว่าๆนะก็มาดูกัน เขาจะใช้เป็นนี่ซันหนุ่มเอ่อเบียวคุยะแล้วก็นี้งินแตงโมแล้วก็นี้จะใช้อ๋อก็ก็ตึงอยู่เดี๋ยวผมค่อยไปปรับเอาเอาโซของซันหนุ่มให้กับมุงเงสึผมว่ามุงเงสึน่าจะน่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่าซันหนุ่ม โอเคอันนี้เขาใช้เป็นทีมประมาณนี้ก็ขอให้ชนะแล้วกันนะถึงพลังผมจะเยอะกว่าก็เถอะเยอะกว่าหน่อยนึงเดี๋ยวเราดูความเร็วเขาแล้วกันนะของผม สองหมื่นสี่พัน ของเขาเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวดูสักคู่หนึ่งสักคู่เอาคู่เดียวก็พอนะเดี๋ยวจะดูรีวิวคนอื่นไปอีกว่าเขาใช้โซอะไรกันบ้างโอเคอันนี้เขาอยู่ที่สองแสนอ่าไม่ใช่สองแสนความเร็วอยู่ที่สองหมื่นหนึ่ง โอ้ ล้านสอง ปั๊บปั๊บ โอเค อ่ะอันนี้เขาอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งของผมสองหมื่นสี่พันผมยังได้เปรียบอยู่โอเคเดี๋ยวเราค่อยดูกันแล้วกันนะเอาจริงๆส่วนน้อยมากเลยนะที่ผมจะไปจนถึงรอบรอบแชมเปี้ยนได้ก็คือแบบนับรอบได้เลยมีอยู่ประมาณ สามสี่ รอบหรืออาจจะต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำนะโอเคมา ต่อไปจะเป็นอันนี้ทากา ทาคากิใช่ไหมไม่แน่ใจนะ ก็อันนี้ก็เคยได้แชมป์อยู่นะ ได้เป็นดาวหนึ่งอยู่ โอเค ตัวละครก็เป็นหกดาว เอาจริงแทบจะทุกตัวละคร เอาทุกตัวละครเลยอ่ะควรจะหกดาว เพราะหกดาวได้อัตราลด damage ทำให้ทีมมันถึกขึ้น ทำให้ตัวละครมันถึกขึ้นครับอีก โอเค คนนี้ก็จะใส่เป็นโซประมาณนี้ นี่ดูเอาเองแล้วกันนะ คร่าวๆ โอ้แต่ว่าผมถึงจะมาเจอคนนี้ผมก็อาจจะแพ้นะ ไม่น่าจะชนะหรอก กิมจอได้กิมจอหนึ่งหนึ่งเอ่อ กิมจอคริสต์มาส ulti เดี่ยวด้วย อันนี้ความเร็วเดี๋ยวดูความเร็วนะ อันนี้ชนะสามคู่เลยฮะ เดี๋ยวดูความเร็วเขาหน่อยนึง ความเร็ว สองหมื่นสามพัน ผมก็ยังถือว่าได้เปรียบอยู่ ต้องดูที่วัดกันที่ตัวละครแล้วกันนะ เพราะตัวละครของเขาส่วนใหญ่ก็คือหกดาว เขายังได้เปรียบตรงตัวละคร เพราะเขาได้อัตราลด damage เพิ่มขึ้นด้วย โอเค อันนี้จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ค่อยมาดูท้าชิงอีกทีหนึ่ง โอเค ต่อไปจะเป็น เอ่อ ไทฟูนะ อันนี้พลังน้อยกว่า ประมาณล้านสามได้ ก็อาจจะเป็นต่อหน่อยนึง โอเค โซก็ใส่ โอ้ แต่โซกับดาวตัวละครก็แน่นอยู่นะ หกดาว แล้วก็โซ โซถือว่าเอาเรื่องอยู่เนี่ย หกดาว หกดาว อันนี้ห้าดาว เนี่ย เฮ้ย ถือว่าโซเอาเรื่องอยู่ อันนี้สี่ดาว สี่ดาว สี่ดาว เหมือนจะเล่นเป็นทีม speed ซะส่วนใหญ่มั้งนี่ ตัว damage คือแบบหกดาวหมดเลย ตัวแท้งนี่แค่สี่ดาวเอง นี่ใช้เป็นประมาณนี้ อ่ะ ดูเอาละกันนะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดู ถัดไป เอ้า เซนล้านโฮปนี่ขึ้นมาจนแบบ เทียบเคียงกับคนอื่นๆได้แล้วอะ <laughs> สามารถเทียบเคียงกับคนอื่นได้แล้วนะ ดูดิ มาเดี๋ยวมาดูของเซนบ้าง ก็ไม่ได้อัปเดต ไอ ดี เอ๊ะ หรืออัปเดตไปแล้วนี่หว่า เออ ใช่ใช่ โอเค ไอ ดี เซนนี่คือเจ็ดดาวทุกตัวละครอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> ส่วนโซก็แน่นๆไปนะ นี่ นี่ เจ็ดดาว เจ็ดดาวไป แน่นๆไป โคตรสุด เอาจริงๆอิจฉามากอะ โอเค ต่อไปจะเป็นคู่ท้าชิงของเซน อันนี้พลังอยู่แค่เจ็ดล้านเองนะ เซนแปดล้านอะ คือแบบเซนน่าจะ น่าจะพอชนะได้อยู่ เฮ้ยแต่คนนี้ก็ตึงอยู่นะ เจ็ดดาวอยู่นะ เจ็ดดาวนี่หกดาว เจ็ดดาว หกดาว ห้าดาว สี่ดาว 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 แล้วก็อันนี้เคนซีเป็นแท้ง ก็ถือว่าตึงอยู่นี่ ตึงอยู่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูคนถัดไปบ้าง วัน เอ็กซ์ โอ้ ทำไมนิวส่วนมากมันเจ็ดดาวกันหมดเลยวะ เจ็ดดาว ชุนซุยห้าดาว โยริจิห้าดาวนะ แล้วก็นี่ เออเนี่ย มัตสึโมโตะ ยู อาร์ ก็สามารถปั้นมาลงกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีอยู่ เนมฮาโลวีนหกดาว อุนหกดาว ฮอลโลหกดาว โซนแน่นๆไป ถือว่าเอาเรื่องอยู่ โอเค มาดูคนนี้ จี สิบสาม ซีโร่ คนนี้ก็แปลกๆหน่อย เอาเคมปาจิเข้านะ เอ้ย แต่จริงๆเคมปาจิ ถ้าใส่รูนแดงครบหกเม็ด ลงกิจกรรมหนึ่งหนึ่งก็ถือว่าดีอยู่นะ โซหกเม็ดมันถ้ามีตัวมันอยู่ตัวเดียว หรือว่าถ้าศัตรูน้อยสักอย่างเนี่ย มันจะตีแรงขึ้น อัตราคีเพิ่มขึ้นนะ ถือว่าดีอยู่ โอเค อันนี้อิโนเอะ เนล มาโอ้ ยูริจินี่ล่อไปหกดาวเลยนะ ตึงๆเลย โอ้แล้วก็นี้ เออจริงๆถ้าเซนใส่เป็นยูริจิ เซนใส่ยูริจิปะ เนี่ยเซนไม่ได้ใส่เป็นยูริจิเตะนะ ถ้าใส่เป็นยูเอ่อยูริจิเตะน่าจะดีกว่านะ อืม โอเค อันนี้เราให้ดูนี้ไปแล้ว ต่อไปจะเป็นอันนี้ คุณเซอร์เซิร์ฟสิบเอ็ด โหฮอลโลเจ็ดดาว เถื่อนจัด ยูริจิหกดาว ซันหนุ่มห้าดาว ซุยฟงนะ ซุยฟงเจ็ดดาวนี่เลย โอเค แล้วก็นี้ อืม เอาจริงๆกิจกรรมเนี่ย มันจะวัดกันแค่ อ่า เขาเรียกอะไร วัดกันแค่ตัวละคร อัพดาว ปลุกตื่นขั้นเท่าไหร่ อุปกรณ์ดาวเท่าไหร่นะ เพราะว่ากรอบกับเลเวล มันจะ มันจะเอาไว้ มันจะ fix ไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็กรอบตัวละครของทุกคนจะเป็นกรอบส้มสี่ดาว เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้วัดกันที่กรอบหรือเลเวล เลเวล skill มันก็จะแค่ตันแค่เท่านี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่การอัพดาวตัวละคร แล้วก็รวมกับพรสวรรค์อะไรต่างๆใน ไอ ดี ของเรา อืม นั่นแหละประมาณนี้ มันก็จะ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ด้านเลเวลอ่ะ ก็ไม่ ไม่นับละ อืม โอเค อันนี้จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นคู่ท้าชิง คุณแบล็กอะไรสักอย่างไม่รู้นะ เอ้ย นี่มันสัญลักษณ์โตมันนี่หว่า โตเกียวรีเวนเจอร์นี่ โอเค อันนี้ก็ หกดาว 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 เออ ส่วนมากหกดาวกันหมดเลยฮะ อยากทำบ้าง โอเค ต่อไปเป็นที่เจ็ด โอ้ นี่ก็เคยเป็นอันดับหนึ่งอยู่ฮะ คามิ ทูก็อต เทพที่แท้จริงนี่วะ โอเค โอ้ เจ็ดดาว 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 ตึงจัด หกดาว เจ็ดดาว หกดาว โอ้ แม่งมีแต่ตึงๆเลย อิจฉาจังเลยเนี่ย โอเค ต่อไป โอ้ นี่เป็นศึกมหาเทพ อ๋อ อ๋อ นี่เป็นคินโทกินะของเซิร์ฟผมนะ ก็เคยได้อันดับหนึ่งไปครั้งหนึ่งเหมือนกัน มา ก็จะเป็น เอ่อ เบียคุยะ หกดาว นี่จะใส่เป็นโซประมาณนี้ ไม่ค่อยได้มาส่องของอื่นเหมือนกัน โยริจิ นี่ เอาจริงถ้าใครมีโยริจิเนี่ย ร่างเนี่ย ควรเอาลงนะ กิจกรรมเนี่ย ถือว่าดีมาก โอเค นี่เป็นประมาณนี้ เอาจริงผมยังไม่เคยได้อันดับหนึ่งเลย ส่วนมากก็มากสุดเลยนะ คืออันดับสี่ ประมาณ top สี่ ประมาณนั้น โอเค นี่จะเป็นเท้าสั้น อันนี้ห้าดาว เอ่อ โอ้ อิโนเอะใส่เป็นโซสะท้อนเหรอ โอเค ถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ มา นี่ นี่ยังใส่โซไม่เต็มด้วย เนี่ย ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ แนวทางสำหรับคนอื่นๆนะ ถ้าใครแบบไม่รู้ว่าตัว เอ่อ ว่าจะใส่โซอะไรนะ ก็ลองกดเข้ามาดูได้ในศึกเคมปาจิ ก็ดูเอาว่าเราจะใส่ตามใครหรือว่าเราจะเอาเปรียบเทียบเอา สมมติเราอาจจะดูสัก สามสี่ คนแล้วมาเปรียบเทียบดูว่าโซไหนดีสุดนะ ก็นั่นแหละประมาณนั้น คร่าวๆของวันนี้จะมีประมาณนี้เดี๋ยวรอมันชิงอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปดูคู่ท้าชิงกันทีหลังโอเคก็วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้แหละก็ถ้าก่อนจากกันก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม